พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด บันทึกว่า เหตุฉะนั้นท่านจงเลิกพูดมุสาเสีย และจงพูดความจริงต่อกัน เพราะว่าเราต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกัน จะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ และอย่าให้โอกาสแก่มาร ข้อคิดจากพระวจนะอย่าเปิดโอกาสให้มารทำงานในชีวิตของเรา หนึ่ง ด้วยการพูดมุสาแทนที่จะพูดความจริง มารคือพ่อของการมุสา แต่พระเจ้าสอนให้เรายึดสัจจะ สอง ด้วยการไม่ตระหนักถึงการเป็นอวัยวะต่างๆของกันและกัน ไม่สน ไม่ใส่ใจ ไม่เห็นคุณค่า ด้อยค่าและทำลายพี่น้องครอบครัวในพระคริสต์สาม ด้วยการโกรธที่ปราศจากการควบคุม สี่ ด้วยการไม่ให้อภัยผู้อื่น ห้า ด้วยการทำบาปต่อพระเจ้า ต่อมนุษย์ และต่อตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ